สวัสดีครับ ผมหมอไอซ์ Perfect Smile นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาเดือนหนึ่งหมอก็ยุ่งๆอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องระวังเรื่องฟันคุดอีกแล้ว ระวังให้ดีครับ ถ้าคุดแล้วมีถอนแถมเคสจริง เล่าจากประสบการณ์จริงให้ฟัง แต่เป็นประสบการณ์จริงของแฟนคลับนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณ Coffee Prince นะครับ ไม่รู้ชื่อจริงชื่ออะไร แต่ว่ามาคอมเมนต์แล้วก็คุยกันยาวมากนะครับ แล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่วันนี้มีคน subscribe มาใน YouTube นะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คน ก็หมอมีหลาย channel นะครับ ทั้ง TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับ แต่ว่า Facebook ตอนนี้เป็นหลักก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คนแล้ว ดีใจนะ <laughs> คนอื่นเขามีกันแปดล้าน subscriber นะครับ เรามี หนึ่งพันเจ็ดสิบ คนเราก็ต้องฉลองนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คนเราก็ดีใจ ทีแรกทำวิดีโอนี้ channel นี้เนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเลย บอกจริงๆ แค่ว่าเหนื่อย <laughs> สอนคนไข้แล้วตอนสอนแปรงฟันคนไข้แล้วเหนื่อยเลยอยากทำคลิปสอนแปรงฟันคนไข้ ก็คิดไว้ว่าแค่นั้นจริงๆนะครับเราก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีคนดูเรา เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ถ่ายรูปอะไรมาก ถ่ายวิดีโออะไรมากนะแล้วก็ยังไม่ได้เป็นมืออาชีพด้วยนะครับ หวังว่าวันหนึ่งจะเป็นมืออาชีพนะเรามาเข้าเรื่องกัน ก็คุณ Coffee Prince เนี่ยมาดูคลิปอ่า YouTube ของผมเกี่ยวกับปริศนาฟันคุดที่เป็นรูปแบบนี้นะนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องทำลิงก์ไว้ข้างล่างครับ แล้วก็มีคนมาดูประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน วิว อ่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบ คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าเคสของคุณ Coffee Prince ซึ่งขออนุญาตมาแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็มาเริ่มถามนะครับ เริ่มถามในคอมเมนต์หนึ่ง <coughs> ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่ไม่น่าสนใจในสิ่งที่เคสที่เกิดขึ้นอย่างเดียว แต่น่าสนใจในหลาย ๆ แง่มุมนะครับ ทั้งเรื่องของการสื่อสารกับหมอฟันออนไลน์ หรือหมอออนไลน์ หรือเภสัชออนไลน์ สัตวแพทย์ออนไลน์ทุกๆ channel ว่าประเด็นหลัก ๆ มันคืออะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่าคุณ Coffee Prince นะครับ ประมาณแปดวันที่แล้ว ซึ่ง Coffee Prince นี่ก็คือไม่เห็นหน้าด้วยนะว่าเป็นใคร น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ เขาบอกสวัสดีค่ะหมอไอซ์แล้วรบกวนสอบถามนะครับว่าเอ็กซเรย์แผ่นใหญ่ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างคลิปฟันคุดนะครับปริศนาฟันคุด คุณหมอสามารถตรวจวินิจฉัยได้ถึงการมีฟันผุทะลุโพรงประสาทฟัน ซึ่งเป็นฟันกรามที่ติดกับฟันคุดเป็นแนวนอน จะวินิจฉัยแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ได้ไหมคะ รบกวนด้วยค่ะหมอไอซ์คือคุณ Coffee Prince เนี่ยถามผมว่าแผ่นเอ็กซเรย์แผ่นใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งหมอคิดว่าน่าจะเป็น panoramic radiograph หรือว่า โอ พี จี ที่หมอเรียกว่า โอ พี จี ก็คือไอฟิล์มที่อยู่ข้างหลังนี่แหละแต่เป็นแผ่นใหญ่ๆ เวลาไปถ่ายเอ็กซเรย์จะวนรอบหัว ห้าร้อย บาท เขาถามว่าเวลาดูฟิล์มอันเนี้ยนะครับ มันสามารถบอกได้ไหมว่าฟันซี่เนี้ย ซี่ที่อยู่ติดกับฟันคุดเนี่ยพอเวลาฟันคุดมันนอนอย่างเงี้ยครับ มันบอกแล้วไหมว่าซี่เนี้ยผุทะลุโพรงประสาทฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันหมายความว่า มันมันผุหนักมากจนมันไปถึงหัวใจฟันแล้วบางทีเนี่ยมันเก็บไว้ไม่ได้มันต้องถอน แต่จริงๆเก็บไว้ไม่ได้แล้วต้องถอนไม่ใช่เพราะทะลุโพรงประสาทฟันนะ เป็นเพราะเหตุผลอื่นเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับเขาถามว่าดูได้ไหม คำตอบเลยตามหลักวิชาการจริงๆคือ พอดูได้แต่ไม่ควรเป็น final คือเราเห็นรอยโรคผุเนี่ย ว่าเออมันผุเข้ามาละแต่ถามว่าชัดไหม confirm ได้ไหมว่า มันผุทะลุโพรงประสาทฟันแล้วมันต้องถอนนะครับคำตอบคือไม่ควรใช้เป็นหลักฐานเดียวในการตัดสินว่าต้องถอนฟันซี่นี้ เพราะเอ็กซเรย์แบบเนี้ย panoramic นะครับหรือ โอ พี จี เนี่ยมัน error เยอะมาก ซึ่งทันตแพทย์เวลาดูแล้วเนี่ยเขาจะมีการประเมินฟิล์มใหญ่เขาก็จะเห็นหมดเลยกะโหลกกระดูกขากรรไกรฟันทุกซี่นะครับ แต่เนื่องจากฟิล์มเนี่ยมันเป็นการถ่ายแล้ววนรอบหัว นะครับแผ่นในการเอ็กซเรย์เนี่ยคือไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงแต่ว่ามัน error เยอะละกัน จริงๆแล้วถ้าจะ confirm เนี่ยมันจะต้องมีทั้งสองอย่างคือหนึ่ง การตรวจในคลินิกนะครับก็คือการตรวจในช่องปากคนไข้ แล้วก็สองคือฟิล์มแผ่นเล็ก เรียกว่า periapical X-ray ซึ่งอันนี้จะเป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่ไม่ใช่แยกไม่ไม่ใช่วนรอบหัวแยกออกมาอีกนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะใช้สามอย่างคือหนึ่งตรวจในช่องปากสองฟิล์มแผ่นใหญ่นะครับสามฟิล์มแผ่นเล็กนะซึ่งอันนี้ผมก็ตอบไว้ข้างล่างหมดนะครับ นะผมก็ จึ๊ดจึ๊ดคุณ Coffee Prince ก็บอกว่าขอบคุณค่ะหมอไอที่กรุณาช่วยมาตอบไม่แน่ใจว่า panoramic เนี่ยคือ โอ พี จี หรือเปล่าผมก็บอกว่าใช่ครับ panoramic เนี่ยคือ โอ พี จี นะแล้วเขาก็คุณ Coffee Prince ก็มาตอบอีกว่า ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆนะตอบคำถามคุณหมอบอกสาเหตุแรกผมก็ถามเขาว่าเออทำไมมาถามผมแบบนี้เพราะว่าเวลาผมฟังคำถามจากแฟนคลับอย่างเงี้ยครับคือมันมันดูเหมือนคำถามที่คุณไปพบทันตแพทย์มาแล้วแต่ว่าทำไมถึงมาถามผมเออมาถามแบบคือคุณ Coffee Prince คือคงมีความรู้แหละนะครับก็ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เลยถามว่าเออทำไมถึงมาถามผมเขาก็เลยเล่าเรื่องให้เขาฟังนะครับเรื่องของเขาคือแบบนี้ครับ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆค่ะตอบคำถามคุณหมอนะคะสาเหตุแรกที่ตัดสินใจไปเอ็กซเรย์ฟันเพราะส่วนตัวไม่เคยมีปัญหาการปวดฟันเลยนะไม่เคยมีปัญหาเลย แม้แต่มีฟันคุดก็ไม่เคยปวดเลยค่ะ อันนี้ผมก็โอเคค่อยๆอ่านนะ เวลาอ้าปากมองด้วยตาเปล่าฟันก็ไม่มีฟันผุเลยค่ะ ฟันก็ไม่มีฟันผุเลยคือตรวจฟันตัวเองแล้วไม่มีฟันผุนะครับโอเค นะจนมาเดือนล่าสุดรู้สึกผิดปกติ มากๆค่ะอยู่ๆตอนนอนรู้สึกปวดฟันบริเวณฟันคุดที่ติดกับฟันกรามก็คือไอ้ตรงนี้แหละมันจะปวดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ปวดจนตื่นมาก็ยังปวดเป็นปัญหาจนมาปวดแบบถี่ๆชนิดที่คล้ายๆ มันร้าวเข้าไปถึงในหูในขมับเลย สำคัญเวลาแตะฟันกรามรู้สึกมันโยกมากค่ะ แล้วเวลาที่ปวดจนมาตรวจช่องปากและได้เอ็กซเรย์ฟัน พบว่าฟันคุดเป็นแนวนอนราบชนกับรากของฟันกรามคุณหมอบอกว่ามันคือเคสที่ยาก ซึ่งทับเส้นประสาทเลยค่ะแต่คุณหมอไม่ยืนยันว่าซี่ฟันกรามผุค่ะหมอแนะนำแค่ให้ลองผ่าฟันคุดออกก่อน ถ้าอาการปวดยังไม่ดีขึ้นค่อยมาดูฟันกรามเมื่อเพื่อวางแผนการรักษาต่อไปนะครับแต่คุณ Coffee Prince ก็บอกมายาวเหยียดเลยทรมานมากกินยาแก้ปวดต้องรอคิวหมอสันเป็นหมอเฉพาะทางในการผ่า นะครับรอไม่ไหวต้องไปอีกคลินิกนึงนะสักพักคลินิกนึงก็แอดมินก็โทรมาแจ้งคุณหมอบอกว่า ฟันผุทะลุ โพรงประสาทฟันฟันกรามคือซี่นี้นะภาษาหมอเรียกว่าซี่เจ็ดนะไม่ไม่ต้องสนใจนะครับเรื่องซี่เจ็ด เขาบอกว่าช็อกครับนะ ตกใจแล้วก็เสียดายนะครับมันคือภาวะทำใจไม่ได้ จึงเป็นชนวนสาเหตุ ให้มีคำถามคุณบอกว่าเอ็กซเรย์ฟิล์มมันเชื่อได้จริงใช่ไหมที่เราต้องเสียฟันจริงไป และต้องมาใส่ฟันเทียมแทนมันอาจจะเป็นคำถามโง่ๆของคนที่ รับความจริงไม่ได้ แต่ส่วนตัวที่รับความจริงไม่ได้ค่ะหมอไอซ์แล้วก็เป็นรูปยิ้มนะครับ ผมชอบฟังหมอไอซ์ให้ความรู้เรื่องฟันมากค่ะ มันดูละเอียดใส่ใจและจริงใจว่าที่หมอไอซ์ทำคลิปและก็ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ ที่แอบชื่นชมและติดตามฟังทุกคลิปขอบคุณมากๆนะคะที่กรุณามาสละเวลาให้ความรู้ทางคอมเมนต์ได้อย่างดีขอบคุณมากค่ะคุณหมอ แอบชื่นชมและพิมพ์ลงมาคอมเมนต์อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าแอบแล้วนะครับแต่ขอบคุณมากเลยนะครับ นะก็ ไม่อ่านไปขำไปเนาะก็คือสรุปง่ายๆเลยสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดอยู่ในคลิปนี่แหละ เดี๋ยวแยกเป็นประเด็นก่อนแล้วกันนะครับประเด็นแรกที่ต้องเข้าใจก่อนที่ผมอ่านมาเนี้ยนะ เขาบอกว่า สาเหตุแรกที่ตัดสินใจไปเอ็กซเรย์เพราะส่วนตัวไม่เคยมีปัญหาการปวดฟันเลยค่ะแม้แต่มีฟันคุดก็ไม่เคยปวดเลยค่ะ แปลว่าหนึ่ง รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีฟันคุดถูกไหม แต่อันนี้หมอไม่รู้นะว่ารู้ได้ยังไงแต่รู้รู้เนี่ยว่ามีฟันคุดนะ เวลาอ้าปากมองด้วยตาเปล่าฟันก็มีฟันผุเลยค่ะ อ่ะโอเค อันนี้ดีแล้วที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วอันนี้ไม่ควรนะครับเพราะว่าผมเข้าใจนะว่าฟันมันก็เป็นฟันเราเนาะแต่ว่า เราไม่ใช่หมอฟันอะเราตรวจฟันผุไม่ได้หรอกไออาการที่ว่าอ้าออกมา เรามานั่งส่องกระจกดูเนี่ยคือทำกันบ่อยอะแต่ว่าจริงๆมันตรวจไม่ได้ครับมันต้องใช้ Explorer ซึ่งมันจะต้องมันต้องใช้เครื่องมือตรวจแล้วก็ต้องจิกลงไปแล้วก็แยกให้ได้ว่าอันเนี้ยผุแล้วต้องอุดไหมหรือผุแล้วหยุดไปแล้วนะครับการตรวจฟันเองโดยอ้าปากขึ้นมาแล้วเห็นว่ามันดำๆไหมเนี่ยไม่ใช่การตรวจที่ดีนะครับ ต้องหมอฟันเท่านั้น นะครับนั่นหมายความว่าคุณ Coffee Prince เนี่ยคือค่อนข้างดูแลตัวเองแหละแต่ผมก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมรู้ว่ามีฟันคุดแล้วไม่ผ่าหรือกลัวก็ไม่รู้ก็เลยปล่อยมาเราอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่เท่าที่อ่านดูหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีฟันคุดนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าอาการปวดจี๊ดๆครับอันนี้ดีมากนะทุกคนต้องมาอ่านนะไอ้คอมเมนต์เนี้ย คือผมนึกไม่ถึงเลยอาการปวดอันเนี้ย ผมเคยเป็นมาก่อนคือมันปวดไปถึงกกหูเลยผมเคยเป็นตอนอยู่อเมริกานะครับแล้วก็แบบทรมานมากอยู่ไม่ได้เลยนี่คือสิ่งที่เขาเป็น นะคือฟันคุดมันพยายามจะขึ้นอ่ะเพราะมันมีแรงดันขึ้นมามันก็แบบ ไม่ไหวอ่ะทำอะไรไม่ได้ทรมานมากทรมานมากจริงๆครับไม่เหมือนปวดฟันปกติปวดไปถึงตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้เลย ปวดแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะยาแก้ปวดอะไรก็เอาไม่อยู่นะทรมานจริงๆนะครับแล้วก็ใช่ครับฟันคุดของคุณ Coffee Prince เนี่ยอยู่ใกล้โพรงประสาทฟันเอ้ยอยู่ใกล้เส้นประสาทก็คือเส้นนี้ นะครับเหมือนเคสที่เปิดให้ดูเลยเนี่ยมันยาก นะครับมันยากมากมันต้องเป็นหมอเฉพาะทางผ่า นะผ่าแล้วก็ความเสี่ยงสูง ทีนี้มาถึงเรื่องประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักก็คือ คุณหมอท่านเนี้ยเขาก็ติดต่อมาบอกกับคุณ Coffee Prince ว่า คือมันควรจะต้องถอนไปพร้อมกันเลยนะครับคือที่แรกอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่ามารู้ที่หลังเพราะว่าคุณ Coffee Prince บอกนะครับ คือ เวลาทันตแพทย์เขาดูเคสอย่างเงี้ยถ้าเขาตรวจไปแล้วอะแล้วเขาเห็นเอ็กซเรย์ครับแล้วเขาประเมินแล้วว่าเออฟันซี่เนี้ยมันไม่ควรเก็บนะนะครับแต่เดี๋ยวไม่ควรเก็บจริงๆเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะเอาไว้อีกวิดีโอหนึ่งนะครับมันจะยาวเกินนะมันเก็บไม่ไหวมันไม่ควรเก็บมันไม่คุ้มการลงทุนเป็นหมื่นเพื่อเก็บฟันซี่ที่ ในอนาคตมันอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงปีนะครับหมอเขาก็จะบอกว่าเออไหนๆอ่ะก็จะผ่าซี่นี้ไปแล้วอ่ะ ก็ถอนออกไปพร้อมกันเลยเจ็บตัวรอบเดียวนะครับ ถ้าคุณหมอทำแบบนั้นแปลว่าคุณหมอเก่งมากประเมินเคสให้คนไข้เจ็บตัวรอบเดียวและทำให้การผ่าฟันคุดนั้นง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็พอผมถามไปคุณ Coffee Prince ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับความจริงก็เลยปรากฏนะนะครับซึ่งก็ อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ทุกคนว่าดีมากนะครับอ่าคือหมอก็เข้าใจนะครับเกี่ยวกับความรู้สึกคนไข้ที่ผิดหวังแล้วก็เศร้าใจแล้วก็ช็อกที่ต้องเสียฟันซี่เจ็ดไปเพราะว่าฟันคุดเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันทำให้ผุแล้วมันเก็บไม่ได้นะครับเอ่อคนไข้อาจจะรู้สึกว่าเออเรา เราดูแลตัวเองดีแล้วเราค่อนข้าง ส่องตัวเองดูพบหมอฟันเป็นประจำทำไมเราต้องโดนถอนไปอีกนะครับก็ ก็เข้าใจคุณ Coffee Prince ว่าเขาคงทุกข์ใจมากแหละก็เลยมาถามหา second opinion นะครับก็คือความเห็นที่สองนะก็ผมก็เลยตอบไปนะแต่พอเขาเล่าเรื่องมาผมก็ตอบได้ละเอียดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากแนะนำเพื่อนๆที่บ้านทุกคนเลยนะครับว่าถ้าอยากได้ความเห็นที่สองหรือว่าไม่แน่ใจหรือว่าแบบ คือไม่แล้วใจอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่แล้วใจใช่ไหมให้ถามหมอในคลินิกเลยครับว่าเนี่ย ไอ้ฟิล์มเนี่ยฟิล์มเอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่อ่ะมันบอกได้จริงๆหรอว่ามันเก็บไม่ได้นะครับหรือยังไงเพราะว่าก็บอกไปเลยบอกหมอเขาไปเลยครับว่าเราติดใจนะเราสงสัยแล้วเราก็ทุกข์ใจนะครับหมอเขาก็ตอบอยู่แล้วล่ะครับหมอเขาต้องใจดีเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคนไข้ต้องถามถ้าคนไข้ถามผมผมก็ตอบว่าอ๋อมันทำไม่ได้เพราะว่าอะไรมันเก็บไม่ได้เพราะว่าอะไรแล้วมันมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับเราติดใจอะไรเราถามหมอเขาไปเลยครับถามก่อนทำอ่ะไม่ต้องมาถามหลังทำนะเดี๋ยวมันเอาคืนไม่ได้ถามก่อนทำนะครับซึ่งเวลาผมพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จะบอกว่าหมอคนไหนทำอะไรผิดหรือคนไข้ทำผิดไม่ใช่เลยแต่ว่าผมอยากมาเน้นย้ำเรื่องการสื่อสารระหว่างทันตแพทย์ กับคนไข้ว่าเราถามได้ นะครับซึ่งเวลาผมทำงานอย่างเงี้ยผมก็จะบอกคนไข้ก่อนทำทั้งหมด ไม่ใช่หลังทำนะครับถ้าเกิดผมบอกหลังทำแปลว่าผมลืมอันนี้คือผมพลาดจริงนะครับก็อยากรู้อะไรถามหมอคนนั้นเลยครับหมอที่เขาจะทำให้เราแหละเขามีหน้าที่อธิบายให้เรานะครับเขาจะต้องบอกเราหมดนะซึ่ง ถ้าถามแล้วยังไม่แคล้วใจจะมาถามผมก็ได้นะครับแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผมก็คงตอบเหมือนเขาแหละ <laughs> เพราะว่ามันเรียนมาเหมือนกันนะมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อาจจะมีต่างกันบ้างในเรื่องการทฤษฎีวินิจฉัยอะไรแต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับทางมันแยกมาอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มาบรรจบที่เดียวกัน นะก็ อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับเพื่อนๆนะครับว่าเราควรถามหมอฟันเราให้แน่ใจอยากรู้อะไรถามเลยไปฟัง YouTube มาแล้วอยากถามหมอฟันก็ถามเลยไม่เป็นไรนะครับฝากเอาไว้ได้ยังไงก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัยฟันของคุณ Coffee Prince ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ มันซี่เดียวเรายังกินข้าวได้และเดี๋ยวก็จะไปทดแทนฟันซี่นี้ยังไงก็ คุยกับคุณหมอเขาเองเลยนะครับเห็นคุณ Coffee Prince บอกว่าจะไปทำรากฟันเทียมเนาะก็ขอให้โชคดีเคสนี้ก็ดูแบบเบอร์ไม่น่ามีอะไรนะครับ สองสาม เดือนเดี๋ยวก็จบนะคือที่ขำเนี่ยเพราะว่าคือสงสารนะแล้วก็แบบ ตลกอ่ะเออว่าแบบก็รู้ว่าคนไข้เขาทุกข์ใจอ่ะแล้วเราก็คิดด้วยแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ <coughs> ย้อนนิดนึง จะจบละ ถ้าเรารู้ ถ้าคุณ Coffee Prince รู้ว่ามีฟันคุดอยู่แล้วนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้อีก อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้อีก ถ้ารู้ว่ามีฟันคุดไม่รู้นะว่าคุณจะรู้ได้ยังไง อาจจะมีเอ็กซเรย์ฟิล์มนี้มารีบไปผ่าครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบนี้อีกนะ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองมีฟันคุดไหม เดินเข้าไปที่คลินิกครับ ไปที่โรงพยาบาลครับ บอกขอเอ็กซเรย์ panoramic ครับ หรือ โอ พี จี ครับนะ ถ้าเขาไม่ทำให้ไปโรงพยาบาลอื่นครับ ไปคลินิกอื่นครับ บอกเราขอถ่าย เพราะว่าเวลาผมไปโรงพยาบาล ผมก็ขอหมอเหมือนกันว่า ผมขอญาติผมถ่าย เอช ซี ที ควรจำเป็นไหมก็ถามหมอเขา ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรจะไม่ต้องควักเงินหมื่นนะครับ แต่เรามีสิทธิ์ขอ เขาไม่ถ่ายให้ไปคลินิกอื่นครับ โรงพยาบาลไม่ถ่ายให้ไปโรงพยาบาลอื่นครับ บอกขอถ่ายหรือบอกให้แล้วว่าไม่ต้องบอกขอถ่ายก็ได้นะ บอกอยากรู้อะว่ามีฟันคุดไหมกลัวนะครับ ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ ผมไปผมก็ขอถ่ายนะครับ เป็นทางเดียวครับที่เราจะรู้ แล้วถ้าเรารู้ว่าเรามีหรือบางทีไม่ต้องถ่ายก็รู้แล้วอ้าปากมา ถ้าหมอเขาบอกว่ามีก็ก็คือมีบางทีมันก็โผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ รีบ รีบไปเอาออกโดยด่วน จะได้ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ยังไงก็ใครได้ประโยชน์ ดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ